สวัสดีครับ ผมโน้ต จี พี ไบครับ วันนี้เรากลับมาพบกันในช่วง Homemade Service ทำเองได้ที่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็ครถเบื้องต้นก่อนเดินทางไกล หลายท่านอาจจะเพิ่งได้จับจองหรือว่ามีบิ๊กไบค์หรือมือใหม่นะครับ อันนี้คลิปนี้ผมว่ามีประโยชน์หลายๆท่านแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์ทุกคลาสเลย หรือจะเป็นรถเล็ก หรือว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ผมว่ามีประโยชน์หมดแน่นอนครับ คือเบื้องต้นเลยอะครับ มันจะมีอยู่ประมาณห้า ห้าส่วนที่ผมแนะนำภายในวันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลย เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเช็คเบื้องต้นของในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนเลยครับ ไปครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ หลักๆเลยที่เราจะดูก็คือระดับของน้ำมันเครื่องกับระดับน้ำในกระปุกพักน้ำและจุดเลือซึมใต้ท้องหรือฐานกรองนะครับ ก็วิธีดูนะครับก็คือรถแต่ละรุ่นนะครับ เขาจะมีกำหนดอยู่แล้วว่าให้เราดูยังไงสำหรับคันนี้ เขาจะให้ดูที่ก้านวัดนะครับ เนี่ยครับ ที่ก้านวัดเขาจะมีระดับบอกอยู่แล้วว่า ควรเติมเท่าไหร่ หรือแล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในสเปคมีอยู่แล้วครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นระดับน้ำระดับน้ำในกระปุกพักน้ำครับ จะต้องอยู่ในระดับที่กำหนด ไม่ต่ำกว่าขีดที่กำหนดหรือเยอะเกินนะครับ
Okay.
เพราะว่าเวลาเครื่องร้อนนะครับ <coughs> หรือเราตอนหลังจากดับเครื่องทีนี้น้ำจะลีกลับเข้าไปที่กระปุกเหมือนเดิม ถ้าเราเติมเยอะเกิน มันจะเกิดแรงดันแล้วก็ล้นนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของตัวเครื่อง <coughs> ก็เช็คดูการรั่วซึมคร่าวๆเลยดูด้วยตาเปล่าได้เลยง่าย ๆนะครับ ว่ามีรอยซึมไหมที่ฐานกรองหน้าปั๊มมีซึมไหม เพราะว่าบางทีอ่ะเราเห็นมันเป็นจุดซึมเล็กๆก็จริงอะครับ บางทีมันอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้เราได้นะครับสำคัญมากนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกหรือระบบเบรกมีความสำคัญมากเลยครับ ตัวนี้ คือต้องอยู่ในระดับที่กำหนดนะครับ สีต้องปกติไม่ขุ่น เดี๋ยวผมจะมาเจาะรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำมันเบรกให้ฟังนะครับ เบื้องต้นเลยอ่ะดูระดับแล้วทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ เช็ค สายน้ำมันเบรกไม่มีรอยแตกพับรั่วซึมตามข้อต่อใดๆนะครับ ก็คือไล่ลงไปเลย ช่วงหน้าทั้งซ้ายและขวา ส่วนด้านหลังก็ตั้งแต่ปั๊มกระทุ้งข้างหน้านะครับ ไปถึงปั๊มข้างหลัง ตัวนี้ดูง่ายแล้วครับเบรกอ่ามันเป็นส่วนดูง่าย น้ำมันเบรกอะครับ มันมีความสำคัญมากเลย <coughs> เราอย่าวางใจมันเลยนะครับ เพราะว่า บ้านเราเป็นบ้าน เป็นเมืองอ่าเป็นประเทศในเขตร้อนชื้น คุณสมบัติของน้ำมันเบรกอะครับ มัน มีข้อเสียคือ มันดูดความชื้นได้ดี ซึ่งถ้าความชื้นเข้ามาผสมอยู่ในน้ำมันเบรก เราจะดูไม่ออกเลยด้วยนะ ทำไมเขาถึงบอกว่าให้เปลี่ยนทุกหมื่นโล เอ้ย ขอโทษครับ ทุกสองหมื่นโลหรือทุกหนึ่งปี เพราะว่า เมื่อความชื้นเข้าไปผสมกับน้ำมันเบรก มันจะทำให้จุดเดือดต่ำลง เพราะมันจะทำมีผลให้อ่าเบรกเสียงดังหรือเบรกลึก เนี่ยครับเหตุผลของมันที่ทำไมต้องให้เปลี่ยนและต้องให้ความสำคัญกับน้ำมันเบรกครับ
Okay.
จริงๆอ่ะน้ำมันเบรกอ่ะมันไม่ใช่น้ำมันครับ มันเป็นส่วนผสมระหว่างสารเคมีสองตัว ผมไม่แน่ใจว่ามัน ชื่อว่าอะไรอ่ะชื่ออีเทิลกับ อะไรนะไกอะไรไกโคสักอย่างเนี่ยแหละ รวมกันเป็นอ่าฟู อะไรนะเดี๋ยวนะอ่า brake fluid โอเค brake fluid บ้านเรายังมีคำจำกัดความนะครับ ก็เลยให้มันเรียกกันง่าย ๆ ว่าน้ำมันเบรกโอเคครับผมยังไงต้องตรวจเช็ค ด้วยนะครับ มันสำคัญมาก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับ เป็นส่วนของยาง ครับ ในส่วนของยางนะครับ ก็ดูไม่ยากเลยครับ คือก็ตามหลักง่าย ๆเลยครับอ่าต้องไม่แตกแก้ม แล้วก็ยังไม่ถึงสะพานยางนะครับ เนื้อยาง ค่อนข้างนิ่มนะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับอ้าวกลับด้านกันนี่หน้านั่นหลัง โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับในส่วนของยางนะครับ แล้วก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งเรื่องแรงดันลมยางเราเติมให้ตรงกับตามสเปคของไซส์ยางที่กำหนดนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในระบบส่งกำลังกันเลยครับครับ ในส่วนของระบบส่งกำลังนะครับผมก็หลักๆเลยของมอเตอร์ไซค์ หลายๆรุ่นเลยนานามอเตอร์ไซค์เลยครับ ส่วนมากนะครับ ก็จะมีโซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์ต้องอยู่ในภาพพร้อมใช้งานนะครับอ่าซี่ครบสมบูรณ์ ไม่มีบิ่นไม่มีอะไร แล้วก็ในตัวโซ่นะครับ คือเราควรต้องเช็คทุกข้อนะครับผม แล้วก็ถ้าให้ดีนะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ ให้ตรวจเช็คว่าน้ำมัน หล่อลื่นของเรามันแห้งหรือยังจระบีไขซิลิโคนอะไรเงี้ยมันแห้งหรือยัง โอเค เราควรเติมทุกครั้งนะครับ เพื่อยืดอายุในการในการใช้งานของโซ่ไปด้วยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนระบบของไฟ ในส่วนระบบของไฟนะครับ ก็ หลักๆเลยก็มีเช็คไฟหน้าว่าติดปกติไหมไฟหน้าไฟสูง พร้อมใช้งานไหมไฟเลี้ยวซ้ายขวาหมากแล้วก็แต่ ลองเช็คดูนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากเลยเวลาเราอยู่บนท้องถนนนะครับเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ที่ตามมาว่าเราจะไปทางไหนอันนี้สำคัญเหมือนกันครับเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน โอเคครับผมก็คร่าวๆโดยรวมนะครับ วิธีการดูรถเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับผมผมก็ถือว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ น่าจะพร้อมสำหรับเดินทางแล้ว ก็ หากข้อมูลใดที่ผมให้ไปนะครับ ผิดหรือว่าตกบกพร่องอะไรไงไปผมต้องขออภัยในคลิปนี้ด้วย ก็ คือผมตั้งใจอ่ะเออ ทุกคนอ่ะเวลาจะใช้รถอยากให้ใส่ใจรายละเอียดเขาด้วย คือตัวเราอ่ะพร้อมแล้วแต่ทีเนี้ยเราต้องให้รถพร้อมกับเราด้วย เราจะได้เดินทางได้ปลอดภัยและมั่นใจในเส้นทางครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน รถคันนี้มันพร้อมมากเลยอยากจะขับไกลๆสักพันโลเนี่ยซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าปากซอยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคันนี้ ยังขายอยู่นะครับเพิ่งมาใหม่ๆเลยตัวนี้เป็น ซี บี นะครับผมมีกันสะบัดมาแล้วท่อมาแล้วกันล้ม มาแน่นๆหล่อๆเลย ก็ติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับผมติดขัดเงื่อนไขเอกสารอะไรไงคุยกับเขาได้รู้สึกตอนนี้จะมีเงื่อนไขใหม่มา รู้สึกจะออกรถง่ายขึ้นมาเดิมเยอะเลยนะเอาจริงๆทีนี้ก็บิ๊กไบค์ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วครับสำหรับโน่ จี พี Bike ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ